สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2นะคะสำหรับการเดินทางจากสวีเดนเดนมาร์กเราก็มาอยู่ที่เยอรมัน เรามาพักกันที่ Frankfurt นะคะโรงแรมแถบนอกชานเมืองของ Frankfurt ขณะนี้เราก็กำลังจะขับต่อไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะว่าเรามีประชุมเช้าวันอังคารนะคะที่ 20 ซึ่งขณะนี้ตอนเช้าอ่ะประมาณ9โมงครึ่งได้เนาะเราขับออกจาก Frankfurt เป็นออกนอกชานเมืองนิดนึงจากแถบเยอรมนีก็จะเป็นโรงแรมที่แบบเล็กๆ น่ารักน่ารักเนาะไม่ราคาเบาๆนะคะสนนราคาก็ไม่แพงมากเนาะสำหรับเงินสวีเดน แต่ถ้าเปรียบเทียบเงินไทยก็ตกคืนละประมาณ 3,000 3,000กว่าบาทนะคะ การเดินทางของเราเนี่ยจะเป็นการเดินทางช่วงระยะเวลาที่แบบว่าเราจะขับรถตลอดทั้งทริปนะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีประชุม ส่วนตัวนี่ประชุมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนสามีก็ประชุมที่ประเทศอิตาลีนะคะ เราก็เลยถือว่าทริปนี้เป็นทริปที่ทั้งทริปทำงานแล้วก็ทริปเดินทางไปในตัว อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะออกจาก Frankfurt แล้ว แล้วก็จะเป็นเส้นทางถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถนนเส้นนี้จะเป็นนอกชานเมืองก็จะเป็นป่านะคะ แถบป่าแล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะมากเนาะแล้วก็ออกไปนิดนึงก็คือจะเป็นแบบว่าทุ่งนาละทุ่งนาเล็กๆนะคะ อันนี้เลยก็เป็นวิวธรรมชาติให้ดูวิวธรรมชาติช่วงเช้าสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเข้าใกล้เขตสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เราจะทำวิดีโอภาคต่อไปเนาะเป็นภาคถัดจากนี้ไปว่าการเดินทางระหว่างเนี่ย Frankfurt ไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยใช้เวลาณขณะนี้นะคะที่เราดูจากเส้นทางการเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราพักที่โรงแรม Ibis ที่ Lausanne นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราจะทำเส้นทางต่อระหว่างการเดินทางเนาะอันนี้ก็แค่ว่าเป็นเส้นทางระยะสั้นๆนะคะ หลังจากออกจากโรงแรมมาแล้ว ช่วงเช้านี่คือกำลังดีมากเช้าวันจันทร์วันนี้รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะคะอาชิระชามนะคะ สวัสดีค่ะ